สวัสดีครับ คลิปนี้ test งานให้ลูกค้า สอง เจ้านะครับ คือ สั่งแยกกันมานะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะ ทดลอง อาในครั้งเดียวเลยนะครับ ตัวแรกที่ลูกค้าสั่ง ท่านแรกนะครับ สั่งเมนบอร์ดมานะครับ เป็นตัว X เจ็ดสิบเก้า Dual CPU นะครับ ตัวนี้เป็นตัว RAM ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ใส่ ซี พี ยู ได้ สอง ตัวนะครับผม ซี พี ยู ก็จะใส่พวกเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสอง ได้นะครับสามสี่จะรับไม่ได้นะครับ ลูกค้าอีกท่านหนึ่งสั่งมาแยกมานะครับ คนละเจ้ากันก็คือพัดลม ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สอง ท่อนะครับ สอง ท่อ อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี สอง ครับ อาร์ จี บี สอง คือยังไง คือไฟอยู่ตรงด้านในนะฮะ ถ้า อาร์ จี บี หนึ่ง ไฟจะอยู่ด้านนอกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว Socket หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ นะครับผม หนึ่งหนึ่งห้า ต่างๆเลยนะ ใช้ได้นะครับ โอเค มา test ทดลองก่อนส่งกันนะครับผม อ่ะ ไฟก็จะเป็น อาร์ จี บี อย่างนี้นะครับผม ค่อนข้างสวยงามนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ นะฮะ ไม่ใช่ตัว Socket สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะ หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีขาแปลงขาตั้ง อ่า ขารองเอา เอาไว้ให้อยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าจะใช้ร่วมกับเมนบอร์ดรุ่นพวก Socket สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะฮะ อ่ะ หน้าจอเข้าไปแล้วนะฮะ เข้าได้นะครับ เท่ากับว่าเมนบอร์ดใช้ได้นะครับ โอเค จบงานเลยนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจงานเมนบอร์ดงานพัดลม ซี พี ยู สั่งแยกนะฮะ ผมแปะลิงก์สินค้าเมนบอร์ดสินค้าพัดลม ซี พี ยู ไว้ใต้คำอธิบายไว้เรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับผม ขอให้สุขและขอให้มีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ